อัปเดตเรื่องราวเรื่องนางงามกันหน่อยเพราะเมื่อกี้บุโกะเกริ่นเอาไว้ว่าตำแหน่งอยู่กับเราไม่นานแต่
ค่ะ
แต่ตำนาน
ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป
ตลอดไปยังไงสิ
เป็นตำนานอะไร
เหมือนเวทีนี้นะตำนานนะบทใหม่ของเวทีประกวดนางสาวไทย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ที่เรารู้กันอยู่ว่าปีนี้เขาลงพื้นที่ไปเก็บตัวกันที่จังหวัดทางภาคเหนือ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาไปทำกิจกรรมกันที่นะคะปางเปาบีชนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่บอกเลยว่ากำลังเก็บตัวถ่ายรูปบนสะพานกลางเอ่อสระน้ำสวยงามแต่ภาพที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ดูค่ะ
อา ไหนขอดูหน่อยซิ
อ้าย อุ๊ยดี
แบบนี้ดูค่ะ
ดีนะน้ำไม่ลึก อุ๊ยดีนะน้ำไม่ลึกใจหายแวบเลย
สะพาน
เออนะคะภาพที่เห็นนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะออนไลน์นิวส์นั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่านะคะเป็นของอะไรนะ
เป็นอะไรกันหรือเปล่า?
อุ๊ย
คะ ออนไลน์นิวส์ ซี เอ็ม นะคะก็คือเชียงใหม่เลยนะคะที่เก็บภาพบรรยากาศน้องๆกำลังทำภารกิจกันอยู่บนสะพานนี้น้องๆนางงามทั้งหมดสามสิบคน
อืม
มันเป็นสะพานไม้อะเนาะเราเชื่อว่าอาจจะแบบว่ามันไม่มันไม่ได้รองรับน้ำหนักสำหรับคนไปยืนนานๆแบบนี้มันน่าจะแค่เดินผ่านไปผ่านมาแ
อืม อื้อฮือ ใช่
และที่สำคัญคือถ้าเราสังเกตดีเห็นสายไฟไหม
ล้วตรงนั้นน่ะโอ้โห
เห็น
มีสายไฟด้วยแต่ว่าอย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องๆนะแล้วก็ทีมงานทุกคนปลอดภัยดีนะคะอย่างที่บอกว่าน้องๆเนี่ยกำลังรวบรวมนะคะกำลังถ่ายภาพสวยๆ
อืม ค่ะ
กิจกรรมนะคะในการเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงน่ะที่บุโกะบอกก็คืออยู่ๆสะพานล่มทรุดตัวลงส่งผลให้สาวงามทั้งหมดสามสิบคนนะ
จ้ะ
ค่ะ
คะพร้อมกับน้ำที่ถือในแก้วนี่นะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เหลือ
ล่วงตุ่มลงไปเลยแต่ที่บอกว่าสตงสตาฟก็รีบช่วยเหลือพยุงตัวขึ้นมานะจากน้ำ
แต่มีบางบางคนไม่เจ็บ แต่บางคนก็เจ็บนี่พี่บุ๊ค
ใช
บางคนก็มีเจ็บบ้างบางคนก็
่ มีเจ็บหลายคน
โทรส่งโทรศัพท์ก็จมน้ำตกน้ำกันไปไงหนูนี่คือเอาตรงป้าตรงกลางอ่ะมันยังไม่เท่าไหร่
อา เออ
ตรงริมเนี่ยเธอสังเกตไหม
ตรงริมสิ
ว่าเขามีไอเหมือนเหมือนคือเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเสาอ่ะ
เออ
ยังเคราะห์ดีที่ไม่ไปฟาดศีรษะไม่ไปโดนอะไร
อาใช่ตอนตอนหักแล้วเทลง อย่างเงี้ยเนาะ
อืมค่ะอ่ะในงานนะคะอย่างที่บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยนะคะก็คืออย่างที่ทราบกันผู้อำนวยการนะคะอำนวยการกองประกวดนางสาวไทยนะคะแล้วก็นายวรพจน์นี่นะคะเจ้าของรีสอร์ทนะคะปางเปาบีชได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อกรณีที่เกิดขึ้นว่าช่วงเช้าได้เดินทางไปสักการะบูชานะคะเจ้าศรีศรีวิชัยเออครูบาศรีวิชัยอ่ะพูดง่ายที่
นางสาวไทย วรพจน์
ค่ะ
เรารู้จักกันนะจ๊ะครูบาศรีวิชัย
ใช่ ครูบาศรีวิชัย
ค่ะ
และก็มีกำหนดการไปรับประทานอาหารกลางวันที่ปางเปาบีชนี่นะคะแต่ในช่วงที่ขณะที่ผู้เข้าประกวดกำลังเดินข้ามสะพานแขวนเพื่อเตรียมที่จะลงไปถ่ายภาพนะฮะหาดทรายเทียมคาดว่าสะพานเนี่ย
อ๋อ
น่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว
สามสิบคนน่ะ
จนเกิดการทรุด ตัวโชคดีที่น้องๆนะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อืม
มีสามคนเขาบอกว่าหนึ่งคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกคนนึงแขนถลอกอีกคนมีบาดแผลที่ศีรษะด้านขวา
อืม
อืม
ซึ่งโชคดีมากตามกองประกวดเนี่ยเขาจะมีทีมแพทย์และรถพยาบาลคอยประกบอยู่ตลอดเวลานะคะก็ทำให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วค่ะแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยก็ส่งเอ็กซเรย์เพื่อความมั่นใจด้วย
ค่ะ
เนาะ
บางคนมีแค่กระแทกแต่ไม่เห็นแผลแต่อาจจะแบบข้างในหรือเปล่าก็เอ็กซเรย์ไปเลย
อ่า
อืม แต่กิจกรรมนะคะยังเหลืออีก
อืม
เจ็ด วันเนอะที่ยังต้องน้องๆยังต้องทำกัน
ค่ะ
ใช
อยู่นะคะเอ่อ
่
ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่เป็นอะไรมากเราก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะพักสักวันหนึ่งก่อนไหมก่อนจะไปทำกิจกรรมต่อในวันอื่นๆ
คิดว่าเราจะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำกิจกรรมต่อเลย
เหรอ
เดี๋ยวลองโทรศัพท์ไปถามพี่หนุ่มดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม มันก็เลยเป็นแฮช
เนาะ
นะคะ
แท็กที่ว่า
ตำแหน่งอยู่กับเราไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปขอบคุณเจ้า
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานที่จะอยู่กับพวกเราตลอดไปถ้าเกิดจะพูดถึงแล้วก็ย้อนพูดถึงเรื่องนี้ได้นะ
ใช่
เออ
ซึ่งซึ่งมันกลายเป็นแบบว่าเหตุการณ์ที่เป็นที่ภาพจำแต่ดีว่าไม่มีอะไรมาก
ถูก
ใช
ถูก
คือยังคิดว่าถ้าเกิดสะพานนั้นมันสูงกว่านี้
่ เออ
ถ่ายกันมุมสูงกว่านี้แล้วเกิดมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่นะ
ดีแล้ว
เออ
คะก็
ก็ดีที่น้ำตื้น
เออก็ถือว่า
อืม
ฟาดเคราะห์ไปนะคะทั้งน้องทั้งสามสิบคนนะจะปันใหญ่ปันสูงเจ้า
ค่ะ เจ้า
เออก็คือว่าหลังจากนี้ใครจะได้เป็นนางสาวไทยคนต่อไปก็อยู่ในสามสิบคนที่ตกน้ำตุ่มลงไปนี้แหละ
อ่ะถูก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
เออ
นี่จะเพิ่งสังเกตว่ามีนางงามบางคนเก่งนะ
เออ
เกาะอยู่บนสะพานไม่หล่นน้ำด้วยนะ
ไม่ลงคนแรกไงเนี่ย
มี
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเด้อ
นี่นี่นี่ฝั่ง
เดี๋ยวดูนะดูคนแรก
เด้อเด้อ
นี้ฝั่งนี้
ดูคนแรกไว้
เด้อ
ฝั่งนี้
อุ๊ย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 
ว้ายเพื่อนตกเพื่อนตก
เพื่อนตก
คือฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่ไม่ร่วงทั้งอันแต่อีกฝั่ง
เออ
เออ
นึงอ่ะ ไม่เหลือเลย
แต่ฉันพูดเลยนะว่านางงามต้องหิวน้ำแน่เลย
ทำไมสิ
ทำไมอ่ะ
แก้วน้ำไม่เห็นหกไม่เห็นเหือกอะไรเลยดูสิแก้วน้ำมันถูกอะดูนะดูนะดูดูดู
ไหน
แก้วน้ำยังอยู่ด
บางคนได้
ี
อุ้ยทักษะ
ทักษะแก้วน้ำ
ไม่ไหวพริบปฏิภาณไงมันเคยมีการเล่นเกมแบบนี้เหมือนแบบนั่งบานาน่าโบ๊ทแล้วอะไร
ไม่ ไหวพริบ
ใช
ถือแก้ว่อ่ะมันก็ต้องประคอง
อ่ะ ประคอง
แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องโทรศัพท์เพราะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆดำน้ำได้
ดำน้ำได้
ลึกได้
ได้ไม่นานนะ
แต่ถ้ากลัวไม่แห้งไปใส่ถังข้าวสาร
จบ
แต่ว่าหนูเคยไปใส่
คนโบราณไหม
นี่ฉันเคยไปใส่ถังข้าวสารแล้วนะ
แล้วเป็นไง
แล้ว
ก็ช็อตอยู่ดี
<laughs>
ฉันเลยแล้วฉันก็คนถามคนซ่อมถามฉันว่าไงรู้ไหมทำไมดูเหมือนมีฝุ่นๆอยู่ในนี้ครับก็แม่บอกว่าให้เอาไปใส่ถังข้าวสารใส่นานนะครับก็คืนนึงแล้วอะครับถ้ามาตั้งแต่แรกก็คือไม่เป็นอะไรแล้วล่ะครับไม่ต้องเปลี่ยนหนักขนาดนี้
โถ
โถ
ถังตำนานถังข้าวสารก็ใช้ไม่ได้ตลอดไปนะคะ
ถูกต้อง
ไม่ได้